สบาย
มุกวีหนึ่งอะไรมุกวีหนึ่ง
มุกรู้หมดอะไรชีวิตเนี่ย
รู้เลยวะ
มุกวีหนึ่งอะไรดี
มุกวีหนึ่ง
พันหนึ่งมุกวีหนึ่งมุกวีหนึ่ง
ทะลึ่งจักรวาล
มุกวีหนึ่งพันหนึ่งว่าเป็นอะไร
อะไรพันหนึ่งคืออะไร
คำหนึ่งพันหนึ่งไม่รู้จักคำว่าพันหนึ่งเหรอพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
พันหนึ่งอ่ะโหไม่รู้จักบ้านไหนเนี่ย
ชอบเสียงที่ผ่านมาเมื่อกี้ ถ้าเก็บรายละเอียดเสียงที่จะเป็นบ่งบอกอารมณ์
เขาเรียกว่า detail
อะไรฟอนวีสี่ตีแมงหวี่ฮะ ตีแมงหวี่ทุกวัน
ทุกวัน
ภูมิวีสอง
เมวีห้า
พอแล้วพี่
ไม่วีห้าควรอย่าควรอาบ
เมวีห้าไม่อ้าได้ไหม
เมวีห้าสบาแตก
เมวีห้าปิรันย่าเรียกพ่อ
โอเคพี่ภูมิ
ภูมิสองสมองวีสี่
ด่าใครชอบด่าใคร
พี่ด่าพี่สองด่าพี่
ตายแล้วขาไก่นะ
เหมือนด่าทั้งคู่เลย แม็กวีหกอะไรนะนรกกินหัว แม็กวีหกนรกกินหัวโอเค
งั้นถ้าเป็นแม็กวีเจ็ดล่ะ
เอ้ย
เดี๋ยว
เลยแล้วโอเค
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
เจ็ดเอ
ผมกล้าพูดเลย แม็ก ไม่เอาละ
เออพี่ ฮะ แม็กวีเจ็ด เออพี่
น้ำวี11ได้อยู่ น้ำวี11
ตัวดีนะ
เพราะว่า คือเขาบอกว่า10 นาทีมันจะเป็นงีบ ที่สามารถทำให้เรามีพลังงานเยอะที่สุด ไม่เกิน20 นาทีไม่ควรเกิน20 นาทีคือ10 ถึง 20 นาทีไม่ควรเกิน แต่พอ40 นาทีปุ๊บร่างกายจะพังแล้ว
เพลียละ
มันจะเพลียทั้งวัน
ตื่นมามันก็จะแบบงู
ร่างกายไม่รับรู้อะไรไม่แบบไม่ค่อยเรียนยาก เพราะฉะนั้นตั้งนาฬิกาปลุกก่อนนอน20 นาที กว่าจะหลับ
กว่าจะหลับก็ไปแล้ว
บ่าย10 นาทีพอดีอ่ะ
ไปตั้งนะ
ตั้งไว้30
แล้วแต่คนถนัด
ของเขาตั้งที่ไรนะเขาจะตั้งแค่20 นาทีตอนคือแบบลุกมาอ่านหนังสือ
น้ำไม่
ตื่นมาทีไรเช้าทุกทีเลย
น้ำไม่ชอบงีบอ่ะน้ำแบบถ้าจะหลับแบบ ถ้าอย่างนั้นมันไม่ดีรู้ไหม ถ้าแกรู้สึกว่า ถ้าแกอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้วมันไม่สำเร็จสักครั้งอะ แกจะไม่มีกำลังใจทำต่อไปเลย
หมายถึงอะไร
อย่างเช่นการลดความอ้วนแล้วบอกว่า เอาไว้พรุ่งนี้เอาไว้พรุ่งนี้คือมันไม่มี ความสำเร็จ
ไม่ชัดเจน
เดียวอ่ะ มันแบบแล้วมันก็เราก็จะรู้สึกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยเดี๋ยวก็ค่อยลดพรุ่งนี้
ลดไม่ได้ มันแบบ แย่ เราต้องถ้าเราจะทำใช่ไหม ถ้ารู้ว่ายังไงหลับตื่นเช้า ไม่ต้องอ่านหนังสือกลางวัน เพราะงั้นจะรู้สึกว่า
ตื่นเช้าเข้ามาอ่านเลย
โอ๊ย จะอ่านอุ้ยไม่ได้อ่านแล้วอุ้ยไม่มีเวลาอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นแบบ มันเหมือนเป็นข้อแก้ตัวให้กับตัวเองเหมือนเรามีแบบอีกคนนึงอยู่ในตัวเองอะแล้วก็แบบ มีคนนึงดุคนนึงแก้ตัวคนนึงดุคนนึงแก้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
จริงมันมีวิธีหนึ่งที่แบบว่าเขาไปอ่านหนังสือมาเหมือนกันเขาบอกว่า เราควรจะหาโรคที่แบบเป็นโรคของเราติดไว้กับตัวเองก็คือ โรคทำเดี๋ยวนี้ คิดอะไรปุ๊บทำเลย
โรค
โรค
โรคหลับ
โรคทำเดี๋ยวนี้แบบทำเลย สมมติพี่บอกเนี่ยน้ำเดี๋ยวพี่ไปหยิบน้ำให้คือไม่เดี๋ยวคือไปเลย มันจะทำให้เราไม่ลืมนะครับ
วันนี้ใครล้างจานนะ
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่
มันก็จะไม่ลงล็อกว่าเป็น1 2 3 4 5 6 8 9 10 11 12 1
1 2 1
ต้องเรียนต้อง
เดี๋ยววันนี้ป้าแจ๋วเข้าอาจจะมีโดนทำโทษก็ได้ใครไม่รู้
ไม่มีหรอกไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกว่าแหม
วันนี้ป้าแจ๋วเข้าอีกเหรอ
ไม่รู้
ไม่แน่ไม่แน่
แต่เมื่อคืนป้าแจ๋วนั้นเข้ามาต่อเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่าป้าแจ๋วมา
เสียดาย
สีเหลืองหลับบอลลงป่ะ
มั้ง
ข้าวโพดด้วยปะ
มะม่วงมั้ย
อ๋อไม่ใช่มะม่วง
มะม่วง
แอปเปิ้ล
มะม่วงเหรอ
มะม่วง
แต่ดูตื่นเต้น
มะม่วงแล้วก็ แอปเปิ้ลเขียว
อร่อยจริง
แมวไม่ได้มากิน อร่อยมาก
นอน ไม่ได้กินเลยอยู่ตรงนั้นอ่ะ
กินหมดแล้ว กินหมดแล้วล่ะ
ตัวนู้นขาดอะไรเปล่า
ฝั่งนี้อันนี้ก็หมดเหมือนกันมันหมด
ตัวนู้นขาดอะไรเปล่า
มันหมดก่อน
อย่าหมดแล้ว เอาไก่ไหมตัวนู้น
ไก่เราเหลือ กินไม่หมดอ่ะ
ไก่เราเหลือครึ่งจานแน่นอน มันเยอะมาก
เยอะ
ถ้ามันร้อนนะ
เวฟไง
หวานมาก เผ็ดตก
อยากกินพิซซ่า เคยไปกินร้าน บอกไม่ได้
ร้านหนึ่ง
ร้านนี้จริงๆนะอาจจะมีพิซซ่าก็ได้ในเมนูนะ
น่าเลยนะ
น่าจะมีนะ
อะไรกัน
ร้านพ่อทำอ่ะร้านพ่อทำ ภาษาอังกฤษ
อ่ะฮะ
พ่อทำโอเค
เคยไหม
ไม่เคยไม่ตอบแต่เคยได้ยิน
ยังลอยอ่ะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
กินอะไรอ่ะ
แต่ก็ไม่รู้เรื่องครอบครัวแล้ว
เรื่องนี้อยู่จะไม่ยุ่ง
นั่งอยู่ซ้ายมือ
เสื้อสีเหลืองๆอ่ะ
ข้างล่าง
ไม่สีเขียวไม่สีเหลือง
เออมันออกสีเหลืองๆอะเขียวเขียวทั้งแสงอะ
มุกหอยใหญ่เลย
เห็นชัดดี
เอ้ยมุกสีเขียวเหรอ
ใช่สีเขียวแบบนั้น
ก็พี่มันอ่านไม่ออกอ่ะ
เราสีเขียวแต่ว่าเขียวเข้ม
โย่ อ่านอารมณ์ช้าๆให้เป็นโลกตัวเอง
เขาอยากได้สีเขียวอย่างนั้น
พรอน โอ้โห
เดี๋ยวอยากรู้จริง
โอ้ยแม็กทำอะไรไปแม็กยังไม่รู้อีกเหรอ
ไม่เอาดิ
ฮะ move move
H
move ค่ะ
เบื่อปอนว่ะ
โอเค you know
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนปึ๊บ
เชียบ
เฮ้ยมันนี่ใช่เหรออะไรวะ
อันนี้ ตรงตัวเลยอ่ะฮะ
เมื่อกี้เวเข้ามาทุกคน
ปึ๊บ
เชี่ยเป็นเปรตเมื่อกี้เวเข้ามา
เข้ามาทำอะไร
เอาก็ที่ นี่ไปไง
เจาะหูบ้าเลยนะบ้าเดี๋ยวบอกเลยว่า
เจาะหู
ไม่ที่น้องจะถามพี่ไง แต่ว่าถ้าได้จดเพลงคู่ทำ
5 เมตรป่ะเนี่ย มุก5 เมตรป่ะเนี่ย
เอานี่ก่อนนี่ก่อนใช่ไหม
อืม
เออแล้ว
ฮะ
แล้ว
คุณสนับสนุนอย่างเป็นทางการ
เดี๋ยววัน
ทู
ฮัลโหลฮัลโหลแม็กฮัลโหล
ปึ๊บ ทูอะไรต่อ
พี่บูมผมรู้ว่าพี่ชอบอันนี้มากเอาไปสิ
กินไก่ก่อนกินไก่ก่อน
ให้มันอิ่มแล้ว
มันเป็นยา5 ตัวนะแต่ว่ามันกิน
ยา2 เม็ด
เอาปึ๊บแล้วก็ปึ๊บ
จะหมดแล้ว
ยังไม่จบอีกเหรอ
ก็ยังไม่ออกนะไม่เพราะถ้ามันอะไรมันติดหัวมันนอนไม่หลับ
พี่ก็ต้องนอนไม่หลับเลยนะ
อยากตีหน้าแม็กจริงตอนนี้ ก็กัดไอ้เนี่ยกัดหูให้ขาดเลย
เออพี่เชื่อว่าน้องทำได้
ผมทำได้อยู่แล้วผมเคยกัดจะบ้าเหรอเราเล่น ก็ไม่เคยกัดหูทำไม
วันนี้สลัดเหลือเยอะ
yesterday
โอ้จบวันนี้คือทำไงก็ได้เพลงออกมา
จะแปลทำไมอ่ะโอ้
เอาโอเคแล้วแปลไม่ใช่ เอา
ความรู้สึกให้ฟังแล้วเหมือนเป็นไก่อ่ะน้องทำได้ไหม
ฮะ ฮะ ปึ๊บ
ไม่จะเป็นธีมเพลงอะไร
ไม่รู้ก็คงไม่ต่างกับพวกลูกทุ่งหมอลำอะไรพวกนั้น คิดว่าทัวร์
จิ๊บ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  นกก็ต่อยอะไรป้า
จิ๊บจิ๊บจิ๊บเป็นตัวอะไรนกป่ะ
กินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บกินจิ๊บกินจุ๊บกิน
แล้ว
แล้วมันก็ขึ้นในใจ
นะพูดอีกทีแล้วผมกัดจมูกเอาให้แบบเอาให้เอ้ยเอาหายไปไหนเหรอตื่นมา
จะให้เข้าใจ
โดนกัดเลยอ่ะ
โอเคจะให้เข้าใจปึ๊บก่อน
โอเคเอาป่ะ
จิ๊บ จุ๊บ
โอ๊ย
เดี๋ยว
จะยกทำไมอยู่เฉย
จิ๊บจุ๊บเอาจิ๊บจุ๊บ yesterday
เป็นบ้าอะไรวะ
โหแม่งอะไรที่แบบลายแทง
คนทางบ้านยังเขียนงี้นะ แกะสลัก
เอาจริงๆว่าคนทางบ้านเข้าใจรู้เรื่องหมดแล้วมีแม็กคนเดียวที่ไม่เข้าใจ
ไม่เกี่ยวหรอกพี่โหไม่รู้จริงไง
ไม่อยากรู้เลยรอโตอีกนิดนะ
ขอโทษที่ปลาหมด น่ากินเข้าไปอีก